ดูข่าวเรียนศัพท์ภาษาไทย ดูข่าวเรียนศัพท์ภาษาไทย 看新闻学泰语生词。ดูข่าว ดู是看，ข่าว ข่าว拉长音，新闻。ดู是看，ข่าว是新闻。ดูข่าว 看新闻。เรียน เรียน是学，เรียน 学 เรียน เรียน要弹舌，เรียน เรียน 学。ศัพท์ 发音ศัพท์的时候嘴巴要合起来。สออะพอ ศัพท์ ทอการันต์ สออะพอ ศัพท์ ทอการันต์ ทอการันต์这个不用发音。ศัพท์ ศัพท์就是生词。ภาษา ภาษา 语言。ไทย 泰国 ไทย ศัพท์ ภาษาไทย 生词 语言ไทย 这边翻译的时候要从后面翻回来，因为ศัพท์是名词，ภาษาไทย在这里它是形容词。ศัพท์ ภาษาไทย 泰语生词 ศัพท์ ภาษาไทย 泰语生词。ดูข่าวเรียนศัพท์ภาษาไทย 看新闻学泰语生词。ดูข่าวเรียนศัพท์ภาษาไทย ไต้หวัน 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 台湾แผ่นดินไหว แผ่นดินไหว 地震แผ่น它是一片一片的片，片ดิน是土 แผ่นดิน แผ่นดิน 大片土地ไหว是摇动 แผ่นดินไหว 大片土地摇动就是地震แผ่นดินไหว ไต้หวันแผ่นดินไหว ไต้หวันแผ่นดินไหว 台湾地震วันที่ วันที่ วัน是日ที่它是地วันที่ วันที่ 日期第几号的วันที่ วันที่ 日期第三 สาม วันที่ 3 วันที่ 3 日期3号วันที่ 3 日期3日เมษายน เมษายน เมษายน 4月2567 2567 2567 它是佛历2567年。วันที่ 3 เมษายน 2567 日期3日4月，佛历2567年。泰语会先写日、月、年。泰语的日期会先讲日、月、年。วันที่ 3 เมษายน 2567 วันที่ 3 เมษายน 2567。泰语的佛历换算成西元2024年，就是佛历扣543，就是西历。佛历扣543就是西历。佛历2567年就是西元2024年。วันที่ 3 เมษายน 2567 ไต้หวันแผ่นดินไหว ไต้หวันแผ่นดินไหว วันที่ 3 เมษายน 2567。台湾地震日期3日4月，佛历2567年。台湾地震日期4月3日，佛历2567年，就是日期4月3日，西历2024年。ไต้หวันแผ่นดินไหว วันที่ 3 เมษายน 2024 2000 2024 24。台湾地震日期4月3日，西历2024年。ไต้หวันแผ่นดินไหว วันที่ 3 เมษายน 2024 2000 ยี่ 它是发 y i ยี่ สิบ是短音，สี่是长音，20 20 20，สี่是四，24 24 2024。ไต้หวันแผ่นดินไหว วันที่ 3 เมษายน 2024。
แผ่นดินไหว 地震 แผ่นดินไหว ที่ ที่它是在，在某某地方，ที่ 在某某地方 ที่ 花莲 花莲 ที่花莲 在花莲 แผ่นดินไหวที่花莲，地震在花莲，意思就是在花莲发生地震。แผ่นดินไหวที่花莲 แผ่นดินไหวที่花莲，在花莲发生地震。แผ่นดินไหวที่花莲 แผ่นดินไหวที่花莲 แผ่นดินไหว รุนแรง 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 แรง是大力，有力，รุนแรง它是强大，รุนแรง强大 รุนแรง 7.3 7是七，จุด是点，3是三， 7.3 7.3 7.3 magnitude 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 这个它是来自英文的 Richter magnitude 芮氏规模 magnitude magnitude 以前是泰语会用 Richter 芮氏，可是现在都会用 magnitude 芮氏规模。แผ่นดินไหวรุนแรง รุนแรง要弹舌，รุนแรง强大 7.3 7.3 magnitude 芮氏规模 แผ่นดินไหวรุนแรง 7.3 แมกนิจูด 地震芮氏规模7.3强震 地震芮氏规模7.3强震 แผ่นดินไหวรุนแรง 7.3 แมกนิจูด แผ่นดินไหวรุนแรง 7.3 แมกนิจูด 台湾花莲海域7.3级地震，房屋倾斜，山体滑坡，民众受惊，太可怕了。แผ่นดินไหวรุนแรง 7.3 แมกนิจูด แผ่นดินไหวรุนแรง 7.3 แมกนิจูด 地震芮氏规模7.3强震 แผ่นดินไหว แผ่นดินไหว แรง แรง是大力 แผ่นดินไหวแรง และ และ它是和或是和แรง是长音 และ是短音นาน นาน นาน是久แผ่นดินไหว แรง และนาน แรง要弹舌 และ不用弹舌แผ่นดินไหว แรง และนาน地震大力和久意思就是地震大力和很久的摇晃แผ่นดินไหว แรง และนาน แผ่นดินไหว แรง และนาน อาคาร อาคาร是大楼อาคารถล่มถล่ม这个念ถอถุง要念ถล่ม ลอมอ要读โอ的音ถล่มถล่ม是坍塌อาคารถล่ม大楼坍塌อาคารถล่มตึก ตึก也是大楼ตึก也是大楼ตึกตออึกอตึกตออึกอตึก它发音好像噔噔噔，可是它有可的音在后面ตึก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 เอียงเอียง它是倾斜เอียงอาคารถล่มตึกเอียงอาคารถล่มตึกเอียงอาคารถล่ม大楼坍塌ตึกเอียงตึกเอียง大楼倾斜อาคารถล่มตึกเอียงอาคารอาคาร跟ตึกอาคาร比较类似正式的说法ตึก比较口语的可是อาคาร跟ตึก都是一样的高楼大厦高楼大厦อาคารตึกอาคารถล่มตึกเอียงอาคารถล่มตึกเอียงอาคารถล่มตึกเอียง高楼大厦坍塌和倾斜อาคารถล่มตึกเอียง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 อาคารถล่มอาคารถล่มตึกเอียงตึกเอียงอาคารถล่มตึกเอียง大楼坍塌大楼倾斜อาคารถล่มตึกเอียงภูเขาถล่มภูเขาถล่มภูเขา它是大山ภูเขาถล่ม大山坍塌ภูเขาถล่มฝุ่นฝุ่น它是沙尘ฝุ่น它是沙尘ฟุ้ง ฟุ้ง 它是飞在天空 ฝุ่นฟุ้ง ฝุ่นฟุ้ง 大片沙尘 ฝุ่นฟุ้ง ฝุ่น 这个ฝุ่น它是นอหนู在后面，它是发有 n 的音。ฟุ้ง 它是งองู งองู它有发 ng 的音。ฝุ่นฟุ้ง ฝุ่นฟุ้ง ฝุ่นฟุ้ง ฝุ่น它是沙尘，ฟุ้ง它是沙尘大片飞 ฝุ่นฟุ้ง ฝุ่นฟุ้ง 大片沙尘 ภูเขาถล่ม ฝุ่นฟุ้ง ก้อนหิน ก้อนหิน它是石头 ก้อนหินตก ตก它是掉 ตก是掉 ก้อนหินตก ตก是掉 ก้อนหินตก ก้อนหินตก 落石ภูเขาถล่ม ฝุ่นฟุ้ง ก้อนหินตก 这个是大山坍塌，大山坍塌，ฝุ่นฟุ้ง 这个是ฝุ่นฟุ้ง ฝุ่นฟุ้ง หินตก หินตก落石，这个是ฝุ่นฟุ้ง 它大片沙尘，大片沙尘 ฝุ่นฟุ้ง ฝุ่นฟุ้ง หินตก ภูเขา ภูเขาถล่ม ภูเขาถล่ม ฝุ่นฟุ้ง ฝุ่นฟุ้ง ก้อนหินตก ก้อนหินตก ภูเขาถล่ม ฝุ่นฟุ้ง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  ก้อนหินตก 大山坍塌，大片沙尘，落石。ทุกคน ทุกคน所有人，ทุกคน所有人，它就是在这里是用在大家。ทุกคนตกใจ ตกใจ受惊吓到 ตกใจ ทุกคนตกใจ ทุกคนตกใจ 大家受惊吓到。แผ่นดินไหว 地震 แผ่นดินไหว น่ากลัว แผ่นดินไหวน่ากลัว แผ่นดินไหวน่ากลัว น่า让人觉得กลัว是怕 น่ากลัว可怕恐怖 น่ากลัว可怕恐怖 ทุกคนตกใจ แผ่นดินไหวน่ากลัว กลออัวกลัว这个是กอไก่跟ลอลิง要同时发音กลออัวกลัว น่ากลัว ทุกคนตกใจ แผ่นดินไหวน่ากลัว 大家受惊吓到，地震可怕，恐怖，意思就是地震恐怖。ทุกคนตกใจ แผ่นดินไหวน่ากลัว ทุกคนตกใจ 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 แผ่นดินไหวน่ากลัว 大家受惊吓到，地震恐怖。大家受惊吓到，地震恐怖。อย่าตกใจ อย่า 这个อย่า发音雅，雅房的雅，อย่าตกใจ อย่าตกใจ 别吓到，别惊慌，อย่าตกใจ อย่าตกใจ มีสติ มีสติ สติ它是清醒自觉，มีสติ 有清醒有自觉。อย่าตกใจ มีสติ อย่าตกใจ มีสติ 别吓到，别惊慌，要有清醒有自觉。อย่าตกใจ มีสติ หลบภัย หลบ是躲起来，ภัย是灾难，หลบภัย หลบภัย 躲避灾难，หลบภัย ใต้โต๊ะ ใต้是下面，โต๊ะ是桌子，ใต้โต๊ะ 桌子下面，หลบภัยใต้โต๊ะ หลบภัยใต้โต๊ะ 避难灾难，桌子底下，躲避灾难桌子底下，หลบภัยใต้โต๊ะ หลบภัยใต้โต๊ะ เอามือ เอามือ 用手，在这边是用手，เอามือ ปิด是盖，盖住，盖着，ปิดหัว 盖头，เอามือปิดหัว หลบภัยใต้โต๊ะ เอามือปิดหัว 躲避灾难在桌子底下用手盖头。หลบภัยใต้โต๊ะ หลบภัยใต้โต๊ะ เอามือปิดหัว หลบภัยใต้โต๊ะ เอามือปิดหัว หลบภัยใต้โต๊ะ เอามือปิดหัว 躲避灾难在桌子底下，用手盖头。หลบภัยใต้โต๊ะ เอามือปิดหัว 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 ศูนย์หลบภัย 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 ศูนย์ 这个ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ 它发音跟零是一样的音，ศูนย์ 写字也是一样，ศูนย์ 可是ศูนย์在这边它是中心或是处所。ศูนย์หลบภัย ศูนย์หลบภัย ศูนย์หลบภัย 避難所。ศูนย์หลบภัย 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 避難所。ศูนย์หลบ 发音 หลบ的时候，它有 B 的音在后面，嘴巴要合起来，หลบ หลบ หลบ ภัย是灾难，ภัย是灾难。ศูนย์หลบภัย ศูนย์หลบภัย 避難所。ศูนย์หลบภัย ศูนย์หลบภัย 避難所。ผู้ประสบภัย ผู้是人，ผู้放在哪个生词的前面？ผู้就是人，代表人。ประสบ 遇见，见到。ประสบ是遇见，见到。ภัย是灾难。ผู้ประสบภัย ผู้ประสบภัย 它就是受災者。ผู้ประสบภัยแผ่นดินไหว แผ่นดินไหว 地震。ผู้ประสบภัยแผ่นดินไหว 受災者 แผ่นดินไหว 它是形容这个受災者，他是发生什么事情才受灾，所以我们会把那个形容词放在后面。แผ่นดินไหว在这边它是形容词来解说ผู้ประสบภัย的状况。ผู้ประสบภัยแผ่นดินไหว 地震受災者，地震灾民者。ผู้ประสบภัยแผ่นดินไหว ผู้ประสบภัยแผ่นดินไหว 地震受災者，地震灾民者。
บริจาค บริจาค บ 这个บใบไม้一个字在前面要读บ บริจาค บริจาค 我们要捐赠什么东西的，就把那个东西放在บริจาค的后面。บริจาค ช่วยเหลือ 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 协助帮忙。บริจาคช่วยเหลือ 捐赠协助帮忙。ผู้ประสบภัย 我们要捐赠要协助谁的，我们就把那个人放在后面。ผู้ประสบภัย，在这里ผู้ประสบภัย，我们要捐在这里，我们要捐赠帮助受灾者，所以你会把那个我们要捐赠的人放在后面。บริจาคช่วยเหลือผู้ประสบภัย บริจาคช่วยเหลือผู้ประสบภัย 捐赠协助帮忙受灾者，它就是捐赠救灾。捐赠，我们要捐赠钱，我们就讲บริจาคเงิน บริจาคเงิน บริจาคเงิน捐赠钱。ช่วยเหลือ ช่วยเหลือ 协助帮忙。ผู้ประสบภัย ผู้ประสบภัย受灾者บริจาคเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัย บริจาคเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัย บริจาคเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัย 捐赠钱协助帮忙受灾者，它就是捐款救灾，捐款救灾，บริจาคเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัย บริจาคเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัย บริจาค บริจาคสิ่งของ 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 สิ่ง สออิงอสิง เอกสิ่ง สิ่ง是东西，ของ也是东西，在这边它就是东西。บริจาคสิ่งของ ช่วยเหลือ帮助协助ผู้ประสบภัย受灾者บริจาคสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัย บริจาคสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัย 捐赠东西协助受灾者，捐赠东西协助帮忙受灾者，บริจาคสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัย บริจาคสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัย 捐赠物资救灾，捐赠物资救灾。 บริจาคสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัย บริจาคสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัย ขอให้ ขอให้ ขอ是求要，ให้是给，ขอ跟ให้ ขอ是求要，ให้是给，这两个生词它是反义词。可是如果讲在一起，ขอให้它就是祝或是请，烦请，ขอให้ ขอให้ 祝，请，烦请，ขอให้ทุกคน 所有人，ขอให้ทุกคน 祝大家แคล้วคลาด แคล้ว คอ ลอ แอ ว แคล้ว โท แคล้ว 这个คอ ลอ要同时发音，发音的时候嘴巴也扁扁的。แคล้ว แคล้ว是错过，闪过。คลาด คอ ลอ อา ดอ คลาด คอ ลอ也要同时发音，发音的时候嘴巴扁扁。คลาด แคล้วคลาด แคล้วคลาด 这个แอ跟วอแหวน它是发 L 的音，แคล้วคลาด แคล้วคลาด 错过，闪过，แคล้วคลาด 错过，闪过，灾难，แคล้วคลาด ปลอดภัย ปอ ลอ อ ดอ ปลอด ปอ ลอ也要同时发音，发音的时候嘴巴扁扁的。ปลอด ปลอด ปลอด是没有，无。ภัย是灾难，ปลอดภัย是无灾，它就是平安的意思。แคล้วคลาดปลอดภัย แคล้วคลาดปลอดภัย 闪过，闪过灾难，它就是平安无恙。แคล้วคลาดปลอดภัย แคล้วคลาดปลอดภัย 这个ปลอดภัย我们会常常在工厂看到这一句。ปลอดภัย ปลอดภัย ไว้ก่อน ไว้是留着放着，ก่อน在后面它是先。ไว้ก่อน ไว้ก่อน在这边它是为先。ปลอดภัยไว้ก่อน ปลอดภัยไว้ก่อน 无灾为先，平安为先，它就是安全第一 安全第一 安全第一 ปลอดภัยไว้ก่อน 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 安全第一 แคล้วคลาด แคล้วคลาดปลอดภัย แคล้วคลาดปลอดภัย 闪过 错过闪过 无灾，它就是安全，平安无恙，平安无恙。แคล้วคลาดปลอดภัย แคล้วคลาดปลอดภัย 平安无恙 แคล้วคลาดปลอดภัย ขอให้ทุกคน 祝大家 ขอให้ทุกคน แคล้วคลาดปลอดภัย ขอให้ ขอให้ทุกคน แคล้วคลาดปลอดภัย ขอให้ทุกคน แคล้วคลาดปลอดภัย 祝大家闪过 错过闪过 无灾。ขอให้ทุกคน แคล้วคลาดปลอดภัย 祝大家错过闪过无灾。意思就是祝大家平安无恙。ขอให้ทุกคน แคล้วคลาดปลอดภัย ขอให้ทุกคน แคล้วคลาดปลอดภัย ขอให้ทุกคน แคล้วคลาดปลอดภัย 祝大家平安无恙。